สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story วันนี้ก็เซตที่นอนให้น้องมิเกลกับน้องมังกรนะฮะ เอฟ ซี เป็นใช้ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นมุ้งมาครอบเตียง ก็โอเคนะฮะ เหมือนเขาจะได้เป็นพื้นที่ส่วนตัว ซ้ายขวานะ เอฟ ซี ซ้ายขวานี่กำลังเพิ่งตื่น อ้าว เพิ่งตื่นแล้วลูก ว่าจะคุยกับ เอฟ ซี สักหน่อยเอง เพิ่งตื่นแล้วลูก อืม ยังไม่ได้คุยกับ เอฟ ซี เลย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อย จ๊ะเอ๋ ยิ้มหวานหน่อย ตาหวาน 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 น้องเพิ่งตื่นใน เอฟ ซี เมื่อกี้สงสัยได้ยินเสียงผม เอ่อ เปิดหัวคลิป พอเปิดหัวคลิป เปิดเข้ามาปุ๊บก็ น้องเขาก็ตื่นเลยพอดี อ้าว ก็วันนี้เอามุ้ง มาครอบเตียงใน เอฟ ซี มุ้งมาครอบเตียง มันช่วงมันก็ไม่ค่อยมียุงหรอก แต่ว่า เราก็มาครอบไว้ให้มันเหมือนกับว่ามันมีตัวบัง บังเป็นเหมือนกับห้องส่วนตัวอะไรของเขาอะไรเงี้ย เพราะถ้าอยู่ในห้องบางทีมันก็อยู่แต่ในห้องเนาะ เราก็ให้เขาออกมาข้างนอก อันนี้ก็ นอน นอนเอ่อเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ เหมือนกับว่ามันมันมันไม่เรียบนะฮะ มันจะมีส่วนหนึ่งที่มันจะสูง อ่ะ หลับแล้ว ก็ประเด็นเรื่องตื่นหรือไม่ตื่นของเด็กๆเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ ทำให้เราต้องคิดเหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี คือ เพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาของแม่ๆหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มช่วงนี้ที่เห็นก็คือดาราช่วงนี้เขามีลูก ออกมาพร้อมๆกันเลยนะ เอฟ ซี มีลูกมาพร้อมๆกันเลยหลายๆคน ก็จะได้เห็นพัฒนาการของแต่ละครอบครัวว่าเขา เลี้ยงลูกยังไงบ้าง มีปัญหาอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าช่วงนี้ที่จะคล้ายๆกันก็คือเรื่องการตื่นของน้องๆ ผมตั้งแต่มีลูกมาก็เพิ่งรู้นะว่ามันจะมีศาสตร์หลายๆศาสตร์ ศาสตร์แล้วก็ องค์ความรู้ต่างๆที่มัน เราคิดว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ อย่างเช่นล่าสุดคือคุยกับน้องเมย์ เมย์บอกว่ามันจะมีคนนึงเนี่ยเขาสอน เลี้ยงลูกให้นอนยาว เอฟ ซี เป็นคอร์สด้วย เลี้ยงลูกให้นอนยาว บางทีเด็กๆเนี่ยเขาจะตื่นมา แบบว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็นอนสั้นนอนยาวอย่างเงี้ย แต่มันจะมี อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเปิดคอร์สนะฮะ สอนให้ เลี้ยงลูกยังไงให้เขานอนยาวๆได้ เออ มี มีแบบนี้ด้วย มันเป็น อ่า ถ้าเป็นสตาร์ทอัพใน เอฟ ซี เขาเรียก pain point คือปัญหาของคน พอเขาแก้ได้เขาก็ได้เงิน เขาแก้ได้เขาเอาเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยมาให้พ่อพ่อแม่แม่ซึ่งเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายเพื่อที่จะให้ได้มีเวลา นอนตอนดึกๆนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้ ไปสมัครนะ เอฟ ซี เพียงแต่ว่าน้องเมย์เขาบอกว่ามันมีอย่างนี้ด้วย ก็ได้ได้ฟังแล้วก็ ไม่แน่อาจจะไปสมัครดูว่ามัน เขาจะสอนยังไงนะหลักราคาก็อยู่ที่หลักเป็นหลักพันนะฮะหลักสองสามพันประมาณนี้แหละ ก็จะลองดู ว่าเขาสอนเรื่องอะไรบ้างนะฮะ คือเวลาเนี่ย เมื่อก่อนใน เอฟ ซี ดูซีรีส์ดึกๆเนี่ย ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา แต่ด้วยความที่ว่าเราก็คงดูเป็นบางวันนะ เอฟ ซี แต่ทีนี้เนี่ยพอมีลูกปุ๊บ เราก็ถ้าหากว่าถ้าลูกนอนแล้วตื่นดึกบ่อยๆเนี่ยไม่เป็นเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้อ่าเหมือนกับเราก็ล้าด้วย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะในการที่นอนดึก แต่ว่ามีคอร์สแบบนี้มาผมก็เลยคิดว่าเออ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอที่สามารถประหยัดเวลาพ่อแม่ได้ แต่เรื่องการตื่นดึกอะไรพวกเนี้ยในในใจผมเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็น่าจะเป็นช่วงแรกๆก็ ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าพอเห็นเขามีคอร์สแบบนี้มาก็เลยคิดว่าเออ ก็น่าสนใจดีก็สัพเพเหระใน เอฟ ซี มิเกลหลับหลับแล้วก็หลับแล้วลูกเออหลับไปหลับไป ดีแล้วแหละนอนเยอะๆนะนอนเยอะๆ ตื่นขึ้นมากินนมก็พอแล้ว ตกใจพ่อบอก โอ้ โอ้โอ้ โอ้ครับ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  ครับเกล ลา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  อ๋อ เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินล่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาแล้วไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เจ้าขุนทอง หุยหาหุยหา เจ้าขุนทองเพื่อนเจ้าเจรจา จ้า จ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เจ้าหญิงมิเกล ป๊ะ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  ฝันดีไหมลูก ฝันดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ฝาแฝดที่แท้จริงอยู่นี่ ไม่จริงๆฝาแฝดที่แท้จริงเขาอยู่ฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าหน้าเขาคล้ายลูกพี่ลูกน้องเขามาก ใช่ไหมลูก วันนี้มังกร นอนยาวช่วงบ่ายนะครับ
อืม
อืม แล้วก็จะเตรียมอาบน้ำกับยายดีแล้ว จ้องพ่อไม่ห่างเลย พ่อไงจะใครจะ เขาไม่ยอมเอาหัวไว้ตรงบ่านะคะ เพราะว่าจับเลย จะตั้งอย่างเดียวตัวตรงเคารพธงชาติอย่างเดียวเลย ลูกจะตัวตรงอย่างเดียว เลยนะลูกเนาะ เลยง่ายๆใช่ไหมลูกตัวตรงเลยง่าย
พ่ออย่างเดียวเลย อ๋อนี่ อ่ะอันนี้เห็นไหม
มังกรเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่า
อืม
อย่างเรื่องหนึ่งก็คือ ปกติเขาเข้าเต้าเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำนมหรือมีน้ำนมน้อยเขาเขาจะไม่หือไม่อือนะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้คือทะเลาะกันหน้าอก ทะเลาะกันเต้าเป็นประจำ ใช่ไหมลูก
ก้มหน้าเลยไม่มองกล้องเลย
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ขอขวดของเรา
ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
ขอควายเข้านา
เจ้ามังกรนะคะตื่น
เอ คอคนขึงขัง คอละข้างข้างฟ้า งองูเตกา
ไม่ใช่เพลงกาเหว่าอะไรอะเมื่อกี้ที่หนูได้ยินพี่กล่อมอะ
ฮะ เหรอ
อีกรอบนึงเออ
เออ กาว่าวเอ้ย
เหมือนมังกรชอบมาก
นึกว่าลูก
ตาโตใหญ่เลย
เป็นลูก ในไส้
หลับไหมลูก
กาว่าวเอ้ย คิดว่าลูกเป็นลูกในท้อง
โอ้ร้องตามพ่อด้วย
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ คิดว่าลูกในอยู่ท้อง แม่กาก็หลงรั
พ่อก็ง่วงนะคะ
ก
แม่ก็ง่วง เออ
คิดว่าลูกในอุทร
จะร้องตามพ่อเหรอลูก
แม่กาว่าเอ้ย ฮะ โอ้ย
หืม
อะไรอี <laughs> แม่กาก็ลงลาง
ฮะ อืม
แม่นบ่ แม่นบ่
มันเพลงนี้อยู่บ่
แม่นบ่ แม่นอยู่อืม เออ อะไรครับ ครับ ครับผม ฮะ อะไรนะ เอาใหม่ดิ อะไรนะ
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องสักที
โอ้ย โอ้ละเด้อ
เป็นไงลูกเพลงเก่าอ่ะพ่อ
หลงรักสาวสักคน เขาไม่สนใจเรา คิดอะไรในหัวได้ก็ ออกมานะฮะท่อนไหนท่อนไหนก็ไม่รู้ ชะเอิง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 เอย น่าจะเป็นเพลงโบราณเพราะว่า นึกออกแล้วทำไมเพลงเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอื้อนเอ่ยเลี้ยงเลี้ยง เพราะว่ามันแบบว่าเลี้ยงลูกไปก็ง่วงไปเอ้ย
อืม ลูกง่วงไหม
ง่วงนะครับ มังกรง่วงไหม ไม่ง่วงก็ไม่น่าเชื่อแล้วอ๋อ มังกรเพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่นลูก เพิ่งตื่น
อืม
กระพริบตาปิ๊บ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  ลูกนั่นแหละ
เออโอเคอ่าอ่าเริ่มหาวเริ่มหาว
อ่านอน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  โอ้
อืม ง่วงไหมลูก อืม
ง่วงง่วงครับง่วง
อืมง่วงไหมลูก
ง่วงไหมครับ
ไหมอะไรนะ
ง่วง
ง่วงไหมลูก
ง่วงไหมครับ
ง่วงไหมลูก
ง่วง
ง่วงไหมลูก
ง่วงครับผม
อืม
ทิ้งนั่งนั่งกังเออเพลงนี้เพลงนี้ถ้าเพลงนี้น่าจะไม่หลับ จังเอิงเลย เพลงนี้มันน่าตื่นมาก เนาะ
ใคร เอฟ ซี แนะนำเพลงกล่อมเด็กแนะนำใต้คอมเมนต์หน่อยนะคะ
โอ้ละเนาะ ง่วงเดือนเออ
เดี๋ยวปิดไฟแล้วโอเค
อะไรครับ
หิวแม่ก็หิว
หลังจากที่เราเจียวกระเทียมได้ที่แล้วพอเหลืองแล้วนะคะเราก็นำมะละกอใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอม
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
เราก็ใช้ไข่เป็ด
กินอย่างเดียว
ทักทาย เอฟ ซีหน่อย
นำมะละกอลงไปผัดกับกระเทียม
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการน้องแฝดนะฮะวันนี้ ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหปวดบิด
เออ มังกร เป็นไงบ้างลูกโอ้โหกินนม
กินนมครับพ่อ
กินนมครับกินนมครับ
ปากเปื้อนเลยครับ
อ่ะนี่นี่ เอฟ ซี เนี่ยฮะน้องเขาจะมองหน้าเราตลอดเลย ไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ เอฟ ซี เหมือนเป็นมีเรดาร์ประจำตัว นี่มองนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะขยับไปทางซ้ายเห็นไหมครับมองไปทางซ้าย <laughs> เดี๋ยวเช็ดปากนะ เอฟ ซี เพิ่งกินนมเสร็จ
อืม
เอ
ยังไม่เสร็จ
อ เช็ดปากเดี๋ยวเช็ดปากเป็นไงบ้างลูก มังกร หืม จ๊ะเอ๋ มังกรจ้าหันมายิ้มหน่อยสิอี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 
อืมมิเกลมอง
เฮ้ เฮ
จะกินนม้ต่อ
กินนมต่อแล้วก็หิว
เดี๋ยวนะ
นี่นะฮะกับข้าววันนี้ รอ รอทานอยู่มังกรทานเสร็จหรือยังลูก จะปิด ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง มิเกลเพิ่งตื่นนะครับ เป็นไงบ้างลูก เมื่อคืน มิเกลทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว โอ้ยหนูจะนอนจ้าหนูจะนอน
หืม
อุ้ย เบ่งแล้วเบ่งแล้ว โอ้ โอ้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  หลับแล้ว ง่วงละ